ไอ้เราก็ชายไทยซะด้วย ได้เวลาจับใบแดง ทีนี้ก็ลำบาก ก็ว้าวุ่นเลย
เปิดรับสมัครต่อโดยไม่รอกระแส กองทัพบกเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ปี 67 1 กันยายนถึง 28 มกราคม รับชายไทยอายุ 18-20 ปี และ 22-29 ปี ที่ไม่เคยรับการตรวจเลือก หรือเข้ารับการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ได้ประจำการ ทหารออนไลน์สามารถเลือกลงหน่วยใดก็ได้ทั่วประเทศ จะใกล้บ้านใกล้แฟนได้หมด มีรายรับ 10,000 บาททุกเดือน มีที่นั่งเป็นนักเรียนในสิบสูงถึง 80% ต่อยอดเป็นนักเรียนในร้อย ปีที่แล้วเข้าเป็นในร้อยได้ถึง 23 นาย ส่งเสริมให้เรียนต่อจนจบม.ปลาย ฝึกอาชีพให้ทั้งช่างยนต์ ไฟฟ้า ช่างแอร์ ช่างเชื่อม หลังปลดประจำการก็มีงานทำทันที สมัครที่เว็บไซต์ rcm.rta.mi.th สมัครเลยจ้า ไม่มีว้าวุ่น
ชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน